สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ขึ้นจากโมงแรงน่ะ
ประมาณ5 ทุ่มบ่
นั่นถึงแล้วก็ต้องไปน้ำมู
ครับ
เหลียวเห็นพอดี
ตอนนี้มาตลาดครับ ยามค่ำ
โอ้ยเหลียวเห็นพอดี
ตลาดอำเภอสังคมครับ
ใช่ว่าเบิ่งแต่ไหนอันนั่นน่ะ เบิ่งแล้วสิไปโพสอาเจ้าพากันมาปูสาดกันว่า
มันย้อนแสงว่าจ้ะ
ย้อนบ่
เขาห่มไทย
ย้อนอยู่
จักย้อน ตลาด
อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับ FC แฟนคลับทางจังหวัดหนองคายครับ
จ้า มื้อแลงก็สิออกมาสวัสดีจ้าแม่
พ่อเลี้ยงข้าวหลานเนี่ยพ่อ พ่อ ไปหมองนี้ไกลบ่
จากนี้ไปงาน
ไปงาน อีก2 โลก็ฮอดแล้ว
อ่ะแล้วที่อยู่กำลัง
ตลาดเขาปิดแล้วตลาดสดแม่นบ่โอ้เปิดอยู่ หาซื้อกับข้าวครับ ปลานิลปลาโขงบ่มีบ่ย่างเบิ่งก่อนก็ได้ตั่ว นี่ น้ำเต้าหู้เนี่ย
เต้าหู้จ้า ที่เป็นผู้หน่อยเนาะ
อุ้ยอันนี้น้ำหยัง
ไอ้เต้าหู้เผือกจ้า ยังได้มีนะคุณคนเบิ่งอยู่
ขนมปัง
อันนี้มีนมนำบ่ครับ
จ้านี่ใส่นม
บ่
ปังนึ่งไหมลูก นึ่งเนาะ
คือว่าใส่นม
ใส่ เขาสิเอาบ่ใส่นม
บ่ตัวที่มันมีนมข้างในนะ
เอานี่นำเอานี่นำสี่อันเหรอเอาไปเพื่อน
เออ เออเอา
เบิ่งดารา
ไปให้พวกนั้นนำแองจี้นะ มื้อแลง
เบิ่งเจ้าเด้
มื้อแลงพ้อกันครับอยู่หน้าเวที <laughs>
เออมื้อแลงสิไปเบิ่งน่ะมื้อแลงสิไปเบิ่ง
ครับ
เออ อันนี้ก็ยานกล้องเจ้าของร้านนี้ เขาบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
พูด
บ่ได้เอาเบิ่งกันให้โทรศัพท์นะคะ
ครับ ให้เพิ่นถ่ายแล้วก็ส่งให้กันก็ได้ตั่วครับ
เอาไป
แฟนคลับ
มาเบิ่งรายละเอียดว่ากันใช่อยู่ด้วยน่ะ เนี่ยพอเพิ่นก็ได้เอาไป
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพิ่นรออันนั้นอยู่
เอาคอยเขาน้ำน้ำเม
มาเอาอะไรนะคะเต้าหู้ด้วย
เอาบอกก่อนมาเอาโปรโมทร้านนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่แหละตัวจริงไหมเนี่ยตัวจริงไหมเนี่ยมาเด้อมาเบิ่งเด้อ
นี่มาแล้วเสียเงินตอนนี้บ่ได้เสียเงินนะ
มา ตายบุญวาสนามาเจอ ได้ถ่ายรูป อุ้งอิงเมาหมดแล้ว อุ้งอิงเมาหมดแล้ว
ให้เราลูกคู่เนี่ยโผล่
อ่าลูกโก้นะ
เราก็เราบาดาลา
ลูกสาวนะ ไป เบิ่งไลฟ์สด
อีน้องเบนอีน้องเบนก็ยังมาเด็กก้อนเราเด้อเราหั่นน่ะเด้อ
ถ้าอยู่อันชงโคงบอก เนาะ สวัสดีจ้า
คนสวยๆน่ะ
นี่แหละคนสวยๆนะอุ้งอิงนะมาถ่ายรูป
เอามาถ่ายรูปให้วินเนอร์หน่อย
ถ่ายรูปเดียวก็ได้ตั่วครับ
ไอ้ไก่ไทยให้ละ
ครับบรรยากาศอยู่
โอ้ยเข้าไปซื้อของข้างใน
อยู่ ตรงข้ามกับที่ว่าการครับ ที่ว่าการอำเภอสังคม
เอา พอใจแล้ว
จังหวัดหนองคายครับ
เมือกถ่ายรูปให้คนรอได้เมือกเออให้เพื่อนทำให้ให้เพื่อนทำให้เดี๋ยวส่งให้
นี่
มาไทย
จะคนสวยๆ
เดี๋ยวให้มึงส่งให้เด้อเอาเร็ว
เดี๋ยวส่งให้แน่ เอาน้อง
ครับมาอีกแล้วครับ
ด้วย
FC แฟนคลับหลายครับอยู่นี่
เดี๋ยวตอนเย็นจะขึ้นไป
ขอบคุณพ่อแม่น้อง FC แฟนคลับทางหนองคายครับมื้อนี้ เห็นว่าเพิ่นไปจองปูเสื่อปูสาดด้านหน้าเวทีเต็มแล้วครับตอนนี้ครับ
ไปเข้าไปซื้อไปส่งข้างในตลาดหน่อย
ไปก่อนเจ้ากับบ้านดาราคือกันเนาะ
เดินดีๆ
บ้านคือกันเนาะ เดี๋ยว โอเคหนึ่งสอง
ได้
เออเนี่ยเอาเจ้าก็ได้พอไหมน่ะ
ได้ขึ้นไปเที่ยวผาเสื้อหรือยัง
ยังครับ
โอ้ขึ้นไปข้างบนแล้วจะเห็นแม่น้ำโขง
จมใจแล้ว ไอ้กล่องนะ
เดี๋ยว
หันหน้ามาแดหันหน้ามาแด
กูเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับน้องเรา
กล่องเออสวย
เฮ้ยคุณพ่อลูกสาวคนแล้ว
แม่เพื่อนก็เป็นผู้จะสั่นเนาะกับพ่อเพื่อนก็ได้
ไปจับเงินไปจับเงินเอาให้
ให้เอากินไปให้
ว่าพลังเสียง
โอ้
โอ้ยไปเจอสาวอุ้งอิงป่ะ
เออนี่องอิงองอิงองอิง
อุตส่าห์ปิดหน้าแต่งเต็มเลยคนนี้
โอ้เอาเงินมาเร็วเร็วเร็วมาชื่อเวลาเดี๋ยวบอโจมา เออ
ได้เด้อแกบ่มีโอกาสได้ใกล้เด้อ
จ้าจ้าจ้า มาแรงบอกกันเลยจ้า
ดีแล้วมาตลาด
สั้นแล้วว่าน่ะ
ตลาดแตกนี่จ้ะตลาดแตกนี่จ้ะเอาโทรศัพท์
คุณหมอนอิงอยู่ในรถตู้เหรอครับหรือว่า
บ่ครับอยู่พักอยู่ใกล้นี่ครับบ่ได้มา
อ๋อไม่ได้มาด้วยกัน
โทรศัพท์เกิดประชาธิปไตยแตกแตกเคยเห็นบ่โทรศัพท์แตก
ดูหันหน้าลูก เห็นบ้อง
ดูทุกวันตั้งแต่วันออดิชั่นเลย
ครับ
ออกไม่ได้เลยดูตั้งแต่
มื้อเช้ามาถึงผม บ่รู้ว่ามีตลาดอยู่ใกล้ๆนะพักอยู่นี่แหละครับอยู่บ่ไกลดอกครับ
ผมดูไลฟ์สดของ ไม่ใช่ไลฟ์สดของคลิปของครูหมอนอิงอยู่ครับ
ครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ผมจำบ้านพักน่าจะอยู่ทาง
ครับ
ไปใช้ตอนนี้เดียว
งานด้วยกัน
ต้องกลับไปห้องก่อนครับ
เออต้องกลับไปห้องก่อนเพราะว่ามื้ออื่นเดินทาง
เดี๋ยวจั่งมาใหม่
เสร็จจากนี้กลับไปไสสมุทรสงครามบ่
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ใกล้อยู่ครับ <chuckles>
ไกลอยู่
โอ้ยบ้านทำไม ถ่ายรูปคู่กับตัวแล้ว พรุ่งนี้ขึ้นกรุงเทพเลยใช่ไหมครับโอ้ พรุ่งนี้ขึ้นทัวร์กรุงเทพ
ลูกแยกน้ำไปบ่ลูกร้านได้จ้ะแม่ ก็แจ้งไว้บ่ลูก แม่จ้ะแม่ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับครับ ที่เข้ามาเบิ่งติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามนำแหน่ครับสำหรับบางคนที่ ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับ
เขาจะไปกินเขา
ซื้อไปกินห้องก็ได้ตั่ว
เฮ้ยแค่ไปถ่ายบรรยากาศ
เออกินแถวนี้ก็ได้เบิ่งก่อนย่างไปเบิ่งก่อน
อะไรคะ หญิงเสร็จแล้วจะหญิง ลาบเอามาได้แล้ว
ลาบหมูค่ะ
จะบาทยายมาร้อยเดียว นี่ให้อีก
บ่ย่างไปเบิ่งทางในก่อนบ่ ทางในก็มีเด้ มีทางในตลาด
เอาลาบหมูจ้า ไปยก ไอ้เลื่อนนี่บอกว่า
นั่นดิเต็มอยู่อ้อมไปฮะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ